สาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเวทีถนอมอาหารมาสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งอีกแล้วจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลสิเฮ็ดหน้อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะหลานพ่อแลได้หน่อไม้มาสามหน่อจ้ะ หลานพ่อแลไปเอามาแตหน้าล่ะจ้ะ หลานพ่อแลบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะตอนไปเอานี่เห็นบ่ สับหลานพ่อแลสับไปแล้วหน่อนึง เหลืออีกหน่อนึงจ้ะ หลานพ่อแลสับให้เบิ่ง อันนี้มันแก่นะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลอีซอยเป็นบางๆแบบนี้ ถนอมอาหารไว้กินโดนๆจ้ะ แกงใส่ไก่ ถ้าอยากได้กินเร็วก็แช่ใส่น้ำข้าวเนาะจ๊ะเนาะ ซาวเกลือแช่ใส่น้ำข้าวเลยจ้ะ มื้อสองมื้อก็กินได้แล้วก็ส้มแล้วเนาะจ๊ะเนาะ สับ ฝานจ้ะที่ไหน มักต้นหน่อยต้นใหญ่ต้นบางต้นหนา ตามชอบเลยนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแรกก็สิเอาซ้ำนี่แหละว่าถ้าแกงใส่ไก่ใส่ปลาจ้ะ สามหน่อหนึ่งได้บักหลาย หน่อไม้อ่อนๆจ้ะ หน่อที่สองเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ ผู้ใดมักต้นบางๆก็เอามีดสองคมก็ได้จ้ะ สับเลย ตอนบ่งามบ่เป็นหยังดอกจ้ะเฮากินเองนะจ๊ะเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดขาย เดี๋ยวเขาถึกเกลือถึกน้ำแล้วเขาก็อ่อนจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่เห็นบ่ นี่ เต็มกระมังเลยนะจ๊ะเนาะสามนอนเลยเนี่ยจ้ะ หลานพ่อแลยกให้เบิ่ง เดี๋ยวหลานพ่อแลที่เอา แช่น้ำไว้แล้วจ้ะเนาะที่นี่ นี่แช่น้ำเปิดน้ำใส่เลยจ้ะ แช่น้ำไว้ให้เขาอ่อนก่อนนะจ๊ะเนาะ แช่น้ำไว้เขาอ่อนก่อนเฮาค่อยเอามาคั่นใส่เกลือจ้ะ ง่ายๆเลยจ้ะ มีอหย่างยากเลยนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลล้างออกก่อน ล้างก่อนนะจ๊ะเนาะล้างก่อนน้ำหนึ่งแล้วก็แช่ไว้เลย นี่ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวหลานพ่อแลสิแช่น้ำไว้ประมาณจักสามสี่ชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวมันอ่อนแล้วเดี๋ยวหลานพ่อแลจีเอามาซาวเกลือแล้วก็เอาใส่ถุงให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนซาวเกลือจ้า มาจ้าพี่น้อง นี่หลานพ่อแล แช่น้ำไว้ไอ้ สามชั่วโมงแล้วนะจ๊ะเนาะมาที่นี่ หลานพ่อแลก็ไอ้สิมาซาวเกลือจ้ะซาวเกลือแล้วก็ใส่ถุง ใส่น้ำนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลแบ่งเป็นสองถาดจ้ะ บ่ยากเลยจ้ะนี่ใส่เกลือลงไปเลย หลานพ่อแลเฮ็ดสองอันพร้อมกันเลยนะจ๊ะเนาะ เกลือซาวไว้เลย เห็นบ่จ้ะมันจะอ่อนแล้ว ต้นใหญ่ๆหลานพ่อแลก็หัก มื้อนี้หลานพ่อแลสิเฮ็ดใส่ถุงเนาะจ้ะเนาะใส่ถุงแล้วก็มัดยางไว้ใส่ถุง ใส่ถุงไอ้ แกงหนึ่งแกงหนึ่งอะจ้ะเฮ็ด ใส่ขวดก็ได้เด้อจ้ะใส่ขวดน้ำเฮาเนี่ย เดี๋ยวหลานพ่อแลเอาใส่ถุงใส่น้ำให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ถุง หลานพ่อแลสิใส่ซ้ำนี่จ้ะเอาแกงหนึ่งแกงหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ ใส่น้ำลงไปจ้ะ ให้มันท่วมหน่อไม้นะจ๊ะเนาะนี่เห็นบ่ ชึบ มัดยางเลยจ้ะทีนี้ มัดให้แน่นๆนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ นี่ แล้วร้านพอแรกก็เสียไปตั้งไว้จ้ะ สำคัญเนาะจ้ะเนาะเอาไปแช่น้ำให้มันอ่อนก่อนจ้ะ แช่น้ำไปให้มันอ่อนก็สักก่อน เอาน้ำเกลือเทใส่ เทใส่ลงไปน้ำ เทลงไปคลุกจ้ะทีนี้ กะมังมันหน่อยนะจ๊ะเนาะ ถาดมันหน่อยร้านพอแรกก็เลยแบ่งเห็ดสองเทีย ร้านพอแรกใส่เกลือไปแล้วนะจ๊ะนี่ คลุกให้มันเข้ากัน เศร้าเนาะจ๊ะเนาะบ้านเฮาเอิ่นเศร้า เศร้ากำกำ เศร้ากำกำแล้วเขาก็อ่อนจ้ะ มื้อนี้ก็วันที่สิบหกนะจ๊ะเนาะผู้ใดรวยกันแน่บ่น้อจ้ะโศกกันบ่หมานกันบ่จ้ะ <laughs> ถามข่าวถามข่าวนะจ๊ะเนาะ โศกโศกมันมันนะจ๊ะเนาะ อ่อนแล้วจะเห็นบ่ ง่ายที่สุดกับแม่นหน้อไม้ส้มนี่แหละจะเฮ็ดง่ายคัก ร้านพ่อแลนี่ สามสี่มื้อนี่ร้านพ่อแลก็เอามาแกงแล้วเด้จ้ะ ส้มพอดีส้มปล่อยลอย บ่ต้องส้มหลายบ่ต้องล้างน้ำยากเลย ผู้ใดอยากให้มันสมไว้คืนสองคืนเนี่ยกะเอาน้ำเขาใส่จ้ะ พอแล้วหลานพ่อแลก็สิใส่ถุง เอานี่ใส่นี่ไป น้ำเขามาใส่นะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำลงไป ให้มันท่วมหน่อไม้จ้ะ มาใส่หน่อไม้เฮามันสีดำ ใส่ขวดก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่ละจ้ะยัดใส่ กับยัดใส่ขวดเลยนะจ๊ะเนาะนี่ โอ้ยกล่องกระซันนะจ๊ะโทษที่จ้ะ นี่เห็นบ่ ตั้งไว้นี่ เดี๋ยวหลานพ่อแลขออนุญาตตัดคลิปนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวหลานพ่อแลให้เสร็จแล้วเดี๋ยวหลานพ่อแลให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่หลานพ่อแลมัดใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะได้สี่ถุงจ้ะ หลานพ่อแลก็สิไอ เอาใส่ ไอ้กระมังนี่เนาะจ้ะเนาะตั้งไว้แบบนี้นี่ เก็บใส่กระมังตั้งไว้จ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะตั้งไว้เลย หลานพ่อแลก็ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะกดติดตามนะจ๊ะเนาะหลานพ่อแลก็ขอฝากช่องไว้น้ำแน่จ้ะ ไอ้กด ซับสไครบ์ ให้น้ำแน่เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจังไดเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า